เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับเหรียญ บัวใหญ่หลวงพ่อสุด นะครับ สภาพสวยผิวเดิมนะครับพร้อมกรอบทองนะครับ กรอบทองคำแท้นะครับเลี่ยมพร้อมใช้ได้เลยนะครับซื้อไป ก็แขวนคล้องโชว์ได้เลยนะครับองค์นี้เป็นสภาพสวยผิวเดิมจมูกโด่งนะครับ มีคราบตะกันเขียวที่ใต้เสือนิดหน่อยนะครับเป็นคือพระ เดิมๆเลยนะครับไม่มีการเช็ดล้างนะครับ ผิวสวยนะตามซอก องค์พระยังมี ผิวไฟให้เห็นนะ มาพร้อมทองครับด้านหลัง ดูสภาพเหรียญนะครับไม่มีการร่องรอยการใช้นะครับ ไม่มีการแขวนพระเปลือยนะอันนี้เป็นผิวเดิม ใครสะสมเดิมๆก็เหรียญนี้ตอบโจทย์เลยนะครับพร้อมทอง เลี่ยมพร้อมใช้ ให้ดูผิวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญเสือหมอบนะครับกระไหลเงิน นะครับเหรียญเสือหมอบกระไหลเงิน หรือชุบนิกเกิลนะครับ เหรียญนี้ก็จมูกโด่งเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญผิวสวย นะครับพระสภาพไม่ได้ใช้ทั้งคู่นะครับเหรียญ เน้นพระสภาพสวยมานะครับ ดู ผิวนะครับผิวเดิม ไม่มีร่องรอยการใช้นะครับกรอบเงิน อย่างดีนะครับเลี่ยมกรอบเงินมาอย่างดี เหรียญนี้เอาไวๆนะเอาไป 4,000 บาทนะครับพระ ฟอร์มประกวดอีกองค์หนึ่งเลยนะครับ สวยจมูกโด่ง เลี่ยมพร้อมใช้นะครับอันนี้ก็เช่าไปก็แขวนได้เลย เอา 4,000 บาทสนใจก็ติดต่อมานะครับ